ทำไมถึง อ่ะหนูจะพูดครั้งเดียวนะ ง่ายๆตรงๆสั้นๆคือ วันอ่างานคอนยี่สิบสามเนี่ยค่ะ เขาจะมีนัดประชุมแล้วก็นัดซ้อม พี่เขาไม่ได้มาทั้งประชุมแล้วก็ไม่ได้มาซ้อมจบไหม จบไหม โอเคตามนั้น แต่จะจะโทษใครอันนี้หนูไม่รู้นะแต่ว่า หนูก็ต้องหนูก็ต้องบอกว่าเวลาซ้อมมันน้อยแล้วก็หนูก็ต้องเอาคนที่ซ้อมแค่นั้นเลยหนูต้องเอาคนที่ซ้อมมาแค่นั้นจบ จบนะคะ ไม่ได้มาไม่ได้มาพี่ไม่ได้มาทำอะไรเลยไม่ได้มาประชุมไม่ได้มาซ้อมไม่ได้มาอะไรเลยแล้วเขาก็ บอกว่าเขาไม่ชอบอะไรแบบนี้ นะครับ บอกว่าทางนู่นเนี่ยทางทางที่ซ้อมเนี่ยทางทางเพชรวิเชียรเนี่ยไม่มีความเป็นมืออาชีพเอาซะเลยจบ นี่คือสิ่งที่เขาพูดจบ หนูต้องรู้สึกยังไง ที่อ่านมาเหมือนกับว่านุ่นใช่ค่ะเขาต้องเขาเขาก็ตอบก็คือเขาก็ต้องไป ถ้าถามหนูหนูก็ต้องหนูก็ต้องตอบตามตรง ถูกต้องไหม จะว่าหนูก็ว่าค่ะหนูไม่ได้ไอ้นี่อยู่แล้ว จะว่าว่าได้เลยยินดีแต่ว่าก็ตัดสินใจกันเอาเองนะคะ ตัดสินใจกันเอาเอง เขาไม่ได้มาไม่อ่าสำหรับงานวันที่สามคือ เขาแชร์ค่ะเขาแชร์เขาโปรโมทแต่ว่า เขาไม่ได้มาประชุมแล้วก็ไม่ได้มาซ้อม เลยค่ะ แล้วก็มาบอกว่า ทางเนี้ยเขาไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยเพราะว่าทางเนี้ยไม่เป็นมืออาชีพเอาซะเลย จบ ไม่ถาม ไม่ถามแล้วนะจ๊ะทุกคน แล้วหนูต้องแล้วแล้วหนูแล้วหนูผิดอะไรอ่ะ หนูจะเอาคนที่ แล้วหนูหนูจะเอาคนที่ซ้อมเขาตั้งใจซ้อมเขาตั้งใจเพื่องานวันเนี้ย แล้วหนูเอามาเนี่ยหนูผิดอะไร หนูตัดสินใจเอามา เอาคนที่ซ้อมคนที่ไม่ได้ไปซ้อมก็ไม่ต้องมาตัดสินใจง่ายๆแค่นั้น ค่ะ แล้วหนูตัดสินใจอย่างงี้หนูผิดตรงไหนอะหนูก็ต้องเอาคนที่เขามาซ้อมไหมอะ ค่ะ สั้นๆค่ะไม่ได้ พอเวลาซ้อมเราก็ มันก็น้อยอะ วางตรงกันมั่งไม่ตรงกันมั่งอะไร หนูต้องรู้สึกยังไงหรอ ถามเลยว่า หนูตั้งใจ หนูตั้งใจแล้วทุกคนตั้งใจซ้อมกันขนาดนี้หนูตั้งใจทำออกมาดี ให้ออกมาดีหนูยังไม่มีความเป็นมืออาชีพอีกหรอ จบ แค่นี้ เขาบอกให้เราดูแย่เลยค่ะ เชิญค่ะเชิญ เขาคิดว่ามันเป็นงานเล็กหรอ ใครอ่านเขาก็รู้ค่ะ แล้วคนที่คอมเมนต์คอมเมนต์น่ะช่วยรู้ที่มาที่ไปด้วยไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าโอ้โห นะคะหนูถึงบอกว่ามันไม่ได้แบบ อะไรสำหรับหนูอยากว่าหนูก็ว่า แต่อย่ามาว่าครอบครัวหนูแล้วกัน อยากว่าหนูก็ว่าเลยได้ได้หมดยินดี จบไหมคะ เข้าใจละ ค่ะคือคือมีการประชุมเรื่องเพลงเรื่องอะไรเพราะว่ามันเป็นยุคเก้าศูนย์แปดศูนย์ซึ่งลิเก ส่วนมากแล้ว ก็คือจะ ก็คือจะต้องมาประชุมกันอะไรกันอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่ได้มา มาซ้อมเขาก็ไม่ได้มาเนี่ยค่ะ ค่ะ แล้วแล้วคืออะไรแล้วหนูผิดอะไรเหรอ หนูผิดอะไรอะที่ หนูหนูหนูไม่มีสิทธิ์ เลือกหนูต้องรอใช่ไหมรอให้เขาแบบจริงๆใช่ไหมเขาถึงจะมาแบบ ใช่ค่ะหนูเป็นคน หนูเป็นคนพูดเลยว่า ขอคนที่มาซ้อม หนูเป็นคนพูดเอง ใช่ หนูเป็นคนพูดเองนี่แหละค่ะว่า ขอคนที่มาซ้อมแล้วกันใครที่ไม่ได้มาซ้อมก็คือ ไม่ต้องมา ค่ะ ขออนุญาต หนูก็บอกแล้วบอกว่าขออนุญาต ขออนุญาตเอาคนที่มาซ้อมนะคะ แค่นั้นค่ะ แค่นั้นเลย เพราะมันเป็นงานที่แบบไม่ใช่งานลิเกทั่วไปที่แบบเออไม่ต้องซ้อมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเล่าเรื่องก็คือออกไปเล่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ อย่างนี้เราก็หายห่วงนะคะ แต่นี้มันเป็นงานที่ เป็นงานที่ใหญ่อะสำหรับหนูอะ หนูก็ว่ามันคือสำหรับหลายๆคนก็ก็ใหญ่อะค่ะ ถ้าในเมื่อเรามองว่าเราจะต้อง ทุ่มเทก็น่าจะ ตามนั้นค่ะ ตามนั้นค่ะ แล้วหนูเป็นตัวหลักของอย่างเงี้ยหนูถามว่า ก็อยากให้งานออกมาดี อยู่แล้ว ด้วยบริบทที่เราจะต้องเป็นก็ ว่าหนูได้เลยเชิญ คือหลักๆก็คือประมาณนี้ เองนี่แหละค่ะหนูเองนี่แหละ หนูหนูอะเป็นคนที่ไม่ได้แบบ ถ้าคำไหนที่เราพูดอะเราเรารับผิดชอบคำพูดตัวเองได้ทุกคำอยู่แล้ว หนูรับผิดชอบคำพูดตัวเองได้ทุกคำอยู่แล้วหนูเป็นหนูนี่แหละ ที่เป็นคนบอกว่าใครที่ไม่ได้ไปซ้อมหนูขออนุญาตไม่เอามาหนูขอคนที่มาซ้อมเอามาแค่นั้น ครับ แค่นั้นจ้า ผิดตรงไหนอะคะ ผิดตรงไหนอะคะ หนูไม่ได้อะไรอยู่แล้วพอทุกคนก็ยังต้องเดินหน้าต่อ หนูก็ต้องเอาคนที่ เขาพร้อมมาซ้อม แล้วเขาก็มาซ้อม บางคนไม่ได้มาแต่ เขาก็ยัง มีการบอกว่าเออ หนูติดอันนั้นนะหนู ขอโทษทีค่ะหนูติดอันนั้นนะพี่หนูติด ผมติดอันนั้นนะพี่บอกไง นะคะ แต่ไม่ใช่ว่า ไม่ได้มาแล้วบอกว่าไม่ชอบอีก บอกว่าเราไม่ไม่มีความเป็นมืออาชีพซะอีก อันนี้หนูต้องรู้สึกยังไงอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กินข้าวไม่อร่อยเลยก็ <laughs> กินข้าวกินข้าวกินข้าวได้ แล้วก็ไม่ต้องไปอะไรกับเขานะคะไม่ต้องไปอะไรกับใครทั้งนั้นหนูบอกเลยไม่ต้องไปอะไรกับใครทั้งนั้น ไม่ได้ไม่ดีก็นู่นนั่นแหละ หนูก็พูดนะบอกว่าก็ก็ก็โกรธได้เลยครับถ้าหนูจะต้องพูดเลยตรงๆโกรธได้ มันเป็น แล้วหนูต้องรู้สึกยังไงอ่ะ ก็โกรธได้เลย หนูยอมให้โกรธครับเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆไม่มโนมาใน ฟังเฉยๆ เราคนนอกใช่ใช่ จบแค่นั้นเราก็ไม่ต้องไปอะไร กับใครทั้งนั้น ครับ ถ้าจะว่าว่านุ่น ว่านุ่นได้เลย ยินดีครับ เหมือนขนตามันหลุดอะ สบายสีอะไรอ่ะอ่ะอ่ะอ้าวสบายสีอะไรเขาถาม โอ้โอคอยดูเพราะว่าวันนี้เรียนสบายใหม่
เมื่อวานเราไม่ดอกวันนี้เราก็ไม่ดอกค่ะ
ลุ้นค่ะลุ้น ม่วงส้มว้าวไม่ใช่ เอาไม่ใช่ เราไม่ได้โกรธเคืองกันนะทุกคนต้องโกรธเคืองกัน แล้วเขาจะโกรธจะเคืองจะว่านู่นก็แล้วแต่ แต่ได้เลยได้เสมอ ได้เสมอเฮ้อ ฮูตะกระเด็น แม่กี่โมงสองทุ่ม ทำ ทำจรได้ หนึ่งทุ่มเจ็ดนาที ตอนเนี้ย หนูเสร็จแล้วเนี่ย ฮูตะกระเด็นยงโย ครับ แต่งรูป